ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปล่อยของรัวๆในบทเพลงบุษบานะครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้ทางด้านแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ ก็ได้มีการนะครับไลฟ์นะทุกคนในช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลัง check sound อยู่ อุ๋งอิ๋งปล่อยของรัวๆกันเลยทีเดียวครับ เพลงนี้อุ้มอิมชอบน้องร้องมากๆ บุษบาตากลมไว้ผมยาวนี่ก็ถือว่าเพลงนี้ครับทุกคนเป็นเพลงชาติของเด็กๆไปแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบโอ้โห ร้องได้กันทั่วบ้านทั่วเมืองครับ และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ไม่พลาดครับทุกคนที่จะแกะเพลงนี้ไปร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ และคืนนี้ทุกคนจะได้ชมนะครับโชว์บุษบาของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในกลุ่มปิดด้วย เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนคลิปนี้ต้องเป็นไวรัลอย่างแน่นอน แต่ว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีโอกาสชมน้องเนี่ยร้องแบบสดๆมาแล้วสำหรับเพลงนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ แต่ที่สำคัญเลยคือเนี่ยบอสโจได้เผยแล้วเนาะผ่านไลฟ์นะบอกว่าน้องก็ยังจำเนื้อไม่ค่อยได้ ตอนนี้กำลังแกะกำลังจำให้แม่นอยู่นั่นเองครับทุกคน และพ่อโจเนี่ยก็เผยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งใจมากๆครับกับบทเพลงเพลงนี้ครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันในไลฟ์กลุ่มปิดของคืนนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนเวลาน้องร้องเพลงไหนเนี่ยเพลงนั้นก็จะเป็นเอกลักษณ์นะด้วยเนื้อเสียงของน้องที่เป็นเอกลักษณ์นะครับทุกคนทำให้เวลาที่อุ๋งอิ๋งเนี่ย ร้องเพลงไหนเพลงนั้นก็จะเหมือนเป็นเพลงของน้องเลย อย่างผู้หญิงหัวใจอีสานนะครับหรือแม้กระทั่งบุษบาเองครับทุกคนที่น้องร้องออกมาเนี่ยโอ้โหเพราะมากๆแล้วมันจะมีท่อนที่แบบต้องเขาเรียกว่าอะไรเปิดตัวมาก่อนเนาะเปิดตัวมาก่อนโอ้โหอึ้งมากอุ๋งอิ๋งพลังเสียงมาเต็มมากๆและเสียงใส่เต็มแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับหลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เนาะทุกคนกับทางด้านองค์กรใช่ไหมบอกว่าเพลงชีวิตเมียเช่าเหมือนกับอยากจะให้ตัดออกใช่ไหมทุกคนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเพลงนี้ใช่ไหมแล้วก็เห็นทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้ออกมาพูดแล้วเนาะว่านางอยากจำเพลงอยากจำเนื้อให้แม่นๆก่อนนะครับสำหรับบทเพลงเพลงนี้นะครับทุกคนถึงจะได้ออกมานะครับทุกคนร้องเพลงแล้วก็ปรากฏตัวได้เพลงนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนั้นอุ้มอิ้มไปเปิดฤดูกาลอุ๋งอิ๋งเนี่ยออกมาร้องต้อนรับ FC แฟนคลับนะครับทุกคนแล้วก็เสียงเพราะมาก เพลงนี้น้องร้องดีมากนะทุกคนบุษบาตากลมวายผมยาว เริ่มโตเต็มเศร้านี่คือเป็นเพลงที่แบบว่าเนื้อเสียงของน้องแบบ ร้องมาแล้วเพราะนะครับทุกคนเนาะแล้วก็เข้ากับเสียงอุ๋งอิ๋ง มากๆสำหรับเพลงนี้นะครับแล้วก็วันนี้ใครที่อยู่ในกลุ่มปิดนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนเข้าไปฟังเข้าไปเชียร์กันด้วยนะครับอุ๋งอิ๋งทำได้ดีมากๆเลยนะในฤดูกาลนี้ครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของโชว์ผู้หญิงหัวใจอีสานขนาดแม้ซ้อมแบบกระชั้นชิดมากๆแต่อุ๋งอิ๋งคือทำออกมาได้ดีมากๆครับทุกคนเนาะต้องขอชื่นชมในความสปิริตนะในความเป็นมืออาชีพของน้องที่มีขึ้นทุกวันทุกวันนะครับอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยพัฒนาตัวเองตลอดเวลาจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับนะก็วันนี้นะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเข้าไปดูในไลฟ์กลุ่มปิดได้นะครับทุกคนที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแล้ววันนี้ทางด้านทีมงานแอดมินเนี่ยเขาก็ได้มีการไลฟ์เนี่ยให้กับแฟนๆเนี่ยครับทุกคนได้ชมกันแล้วบางช่วงบางตอนนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งร้องแล้วก็จำเนื้อได้แล้วแล้วก็คืนนี้แหละครับทุกคนอย่างที่บอกว่า การออกมาโชว์เนี่ยมันดูโทรศัพท์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วน้องก็ต้องจำเนื้อให้แม่นถูกไหมครับทุกคนแล้วตอนนี้แม่นแล้ว แล้วก็ตอนนี้แฟนๆคือเรียกร้องนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่น้องจะได้ออกมาร้องเพลงนี้นะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองอย่างที่บอกว่า ฤดูกาลนี้พ่อโจก็คือจัดหนักจัดเต็มเพื่อลูกสาวสุดๆเลยนะทุกคนล่าสุดก็มีการทำชุดแดนเซอร์เพิ่มนะครับติดขนนกอะไรเพิ่มครับทุกคนพ่อโจคือแบบเนี่ยอันไหนที่ไม่ดีก็คือไม่ปล่อยจริงๆเขาก็ดูแบบให้เต็มที่จริงๆนะสำหรับโชว์ของลูกสาวในแต่ละโชว์เนี่ยนะครับทุกคนเนาะก็ มารอติดตามกันเห็นบอกว่าครูปอตอนนี้กำลังติดหัวให้ทางด้านโชว์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทีมงานทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนได้ฟังใครได้มีโอกาสฟังเพลงบุษบาแล้วบ้างเวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคอมเมนต์มาหน่อยได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างส่วนอิมข่าวกระแสคือชื่นชอบอ่ะในเนื้อเสียงของน้องเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่พอน้องมาร้องบทเพลงนี้นะครับ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้วยเสียงของอุ๋งอิ๋งที่มีพลังอยู่แล้วครับทุกคนแล้วก็ด้วยเสน่ห์ของน้องที่มันเข้ากับเพลงนี้นะครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเพลงนี้คือ เข้ามากๆเข้ากับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆครับเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนนะในส่วนของวันนี้ครับทุกคนเขาก็อยู่ที่ระยองเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็โอ้โหเป็นช่วงที่แบบว่าพายุเหมือนจะออกก็ไม่ออกเหมือนจะยังไงก็ไม่ยังไงแล้วครับตอนนี้เนาะขนาดวันนี้ครับทุกคนขนาดประถมกับระเบียบมาฝนตกนะแต่คนก็ยังเยอะอยู่แต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเชื่ออยู่แล้วว่าไประยองก็คือแตกอีกเช่นเคยอย่างเมื่อคืนนี้ก็คือแบบโอ้โหแฟนๆไปล้นสนามจริงๆนะครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าเป็นหมอลำมิติใหม่ที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงอะไรต่างๆครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็คงความแบบโมเดิร์นสำหรับบอสโจยมนินทร์นะครับแล้วต้องบอกว่านำคำว่าหมอลำไปไกลมากๆจริงๆนะครับทุกคนต้องบอกว่าเขาโดดเด่นมากๆบนโลกโซเชียลเนาะสำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ มารอติดตามกันในส่วนของผลงานเพลงใหม่นะครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพ่อโจเนี่ยก็ พูดแล้ววันนี้กลางไลฟ์นะครับก็ประมาณว่า ผลงานของน้องนะครับ เพลงเนาะเพลงใหม่ก็กำลังจะเข้าห้องอัดแล้วแหละตอนนี้บอสโจก็เผยว่าดนตรีเสร็จแล้วแล้วก็รออุ๋งอิ๋งเนี่ยท่องจำเนื้ออยู่นั่นเองนะครับทุกคนรอ อุ๋งอิ๋งท่องจำเนื้ออยู่นะครับแล้วก็รอให้เป๊ะนะครับรอให้ชัวร์พ่อโจถึงจะปล่อยออกมานั่นเองนะครับทุกคนก็มารอส่งกำลังใจเลยมารอปั่นวิวมารอดันวิวกันครับทุกคนแล้วก็ คืออุ้มอิ่มอยากให้กลายเป็นไวรัลมากๆถ้าสมมุติว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย วันนี้น้องร้องบุษบานะทุกคนไปแคปมาแล้วก็ไปลงมาแชร์ให้ได้ล้านวิวให้เป็นล้านวิวให้เป็นไวรัลครับทุกคนก็จะได้เป็นกระแสเพิ่มเติมให้กับน้องไปอีกนะทุกคนเนาะสำหรับเพลงบุษบาตากลมไว้ผมยาวนะครับเพลงนี้เข้ากับอุ๋งอิ๋งสุดๆทุกคนอย่างที่บอกว่าเนื้อเสียงของน้องเนี่ยร้องหมอลำก็ได้ลูกทุ่งก็ได้อินดี้ก็ได้ เข้ากับทุกสไตล์แบบนี้ดีกว่านะสำหรับน้ำเสียงของอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนก็ นั่นแหละน้องก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะครับเนาะลูกสาวนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคืนนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโอ้โหมิมก็ได้มีการนำเสนอข่าวไปนะครับก็มีพระอาจารย์เนาะนำเงินดอลลาร์มาให้น้องแล้วก็วันนี้ทั้งเสี่ยนนท์ทั้งพ่อการชัยนะครับโอ้โหนำมาลัยมามอบให้หลังเวทีครับยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไป check sound นะแต่มาลัยเต็มมาลัยล้นแล้วทีเดียวนะครับวันนี้ก็เห็นเหล่าบรรดาทีมพ่อฮักแม่ฮักเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยอย่างที่บอกว่าฝนตกตลอดเลยช่วงนี้นะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งคือตอนนี้เสียงน้องมาเต็มแล้วนะครับก็ขอให้น้องรักษาสุขภาพดีๆนั่นแหละครับทุกคนเนาะพยายามอย่าดื่มน้ำเย็นแต่อุ๋งอิ๋งเราจะเห็นน้องเสมอว่าน้องมีระเบียบวินัยมากๆกับการดูแลตัวเองนะครับเนาะก็วันนี้มารอติดตามกันสำหรับบุษบาเวอร์ชั่นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็โอ้โหพ่อโจคือ ไฟเขียวสุดๆไม่ว่าลูกสาวจะร้องเพลงอะไรนะจัดหนักจัดเต็มให้เต็มที่จริงๆนะครับในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ฝากทุกคนด้วยดูแลสุขภาพแล้วก็เดินทางไปชมอุ๋งอิ๋งนะก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ